พี่โตครับในทางจิตวิญญาณเนี่ยความมืดนี่น่ากลัวไหมครับ
ครับผม ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับผม ผมจะพูดสรุปสั้นๆนะครับ ความมืดมีทั้งดีไม่ดี นะครับ แสงสว่างก็มีทั้งดีไม่ดีเหมือนกัน นะครับ หรือจะพูดอีกแบบหนึ่งคือเราทุกคนเคยได้ยินมาหยินกับหยางนะครับ ความสมดุล คืออยู่ตรงกลางนะครับ ทุกอย่างอะครับ ความมืดกับแสงสว่าง ขาวดำเป็นตัวสะท้อนกันนะครับ มันเป็นระบบ แบบนี้โดยที่หมุนเวียนอยู่แล้วในธรรมชาติ
ครับ
ความมืดจะน่ากลัวได้เพราะว่าเราหลงผิด ยึดติดในอำนาจ
อืม
ในอวิชชา ในทางที่ไม่ถูกต้องแก่ส่วนรวม
ครับ
นะ ตรงนี้ครับ มันก็เหมือนกับมารความมืดอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นตัวทดสอบเราก็ดี หรืออาจจะไม่ใช่ก็ดีนะครับ แต่มันมีจริง บางอย่างมันเป็นตัวทดสอบเรา นะครับ ให้เราแบบก้าวผ่าน หรือ แล้วบรรลุธรรมได้ไปสู่เส้นทางสุคติภูมิ พ้นทุกข์ได้ นะครับ แต่บางสิ่งบางอย่างครับ มันก็ทำให้ระบบเสียสมดุลได้ นะครับ เช่นความมืด ที่แบบน่ากลัว ผมจะยกบางเคสที่ผมเจอจากประสบการณ์จริงนะครับ ลมแรงหน่อยนะครับ
อืม
เรื่องนี้ครับผมไปทำหน้าที่ทางจิตวิญญาณนะครับ ผมไปสถานที่แห่งหนึ่ง ในทางมหายานนะครับ ในมิติภพภูมินั้น ก็มีหลวงจีนมีอะไรปกตินะครับ แต่งชุดเหมือนในหนังนะครับ แต่ก็ไม่ได้คล้ายมากนะ เขาก็อยู่ในภพภูมินั้น เขายังไม่ไปไหนนะครับ ยังทำหน้าที่ยังอะไรเรียนรู้ใช้เวรใช้กรรมสร้างบุญบารมีของเขาไป ในฐานะนั้นนะครับ
ครับ
พอดีไปอะ จิตก็ลอยไปนะครับ หมายถึงไปด้วยกายหน้าตาแบบนี้ครับ แล้วก็เห็นเณรน้อย จะพูดเหมือนเณรเส้าหลินอะไรก็มันก็คล้ายๆนะ
อืม ครับ
ก็มี ท่านที่มีอายุมากก็พอสมควรก็มี60-70อยู่ประมาณ 4-5 ท่าน แล้วก็มี รุ่นวัยหนุ่มเด็กน้อยก็มี เห็นก็เห็นในพื้น เห็นบนพื้นดิน เห็นในเหมือนกับเป็น โรงปฏิบัตินะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆวัดจีนอะไรเงี้ย แบบ แล้วทีนี้ไปถึง กายที่แบบผมลอยไป เขาก็ชะเง้อมามอง ตอนแรกบางคนก็ไม่รู้ บางคนก็สงสัยพี่
ครับ
แต่บางคนก็เข้าใจ คนที่อายุโต คนที่มีอายุมากแล้วมีภูมิจิตภูมิธรรมที่มีสติปัญญาที่พอรู้อะ เขาก็จะรู้ เขาจะเข้าใจว่าผมมาทำอะไร
เนี่ยครับ
แต่มี เด็กคนหนึ่งที่เป็นเหมือนเณรน้อยอะครับ เขาเรียกชื่อผม นะครับ เขาเรียกว่า พี่โตมาแล้ว
อืม
เฮ้ยพี่โตมาช่วยแล้ว
อืม
ประมาณเนี้ยเขาก็นี่
ครับ
ต่างคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นเขาก็โอ้ เขาก็ปรับอารมณ์ได้เขาก็โอ้เหมือนกับคุ้นเคยแบบอย่างเงี้ย ว่าคนรู้จักมีคนรู้จักนะไม่ใช่เป็นคนแปลกหน้านะ
ครับ
เออ เอาพี่โตมาช่วยแล้ว ก่อนจังหวะนั้นน่ะ ก่อนจังหวะที่ผมจะมามันมีความมืดไล่ที่ ที่จะครอบงำในภพภูมินั้นน่ะเหมือนแบบจะทำให้เขาอยู่ไม่ได้
อ๋อ ครับ
หรือจะทำให้เขาแบบ โดนครอบงำไปด้วยเพราะว่าอำนาจ พลังงานบางสิ่งบางอย่างเขาสู้ตรงนั้นไม่ได้
ครับ
มันจะโดนไล่ที่ไปครอบคลุมหมดแล้วจะทำให้เขากลมกลืนไปอาจจะตกอยู่ในอำนาจของความมืดตรงนั้นได้
อืม ครับ
เออ พี่ก็ไปทันเวลาเลยอย่างเงี้ย ตอนแรกๆเหมือนเขากำลังหนีนะแล้วเขาก็มองมาเป็นกลุ่มบางทีเขา ก็บางคนก็ไม่รู้จักบางคนก็ พยายามมีสติอ๋อท่านนี้น่าจะมาช่วยแต่มีเณรน้อย ท่านหนึ่ง เรียกชื่อผม หลังจากนั้นก็คุ้นเคยเหมือนกับ ทำความเข้าใจกันอ๋อมาช่วยมาอะไรเงี้ยผู้ที่จะมาช่วย แล้วความมืดมันไล่ที่มามันน่ากลัวมากเลยครับมันจะครอบงำที่ตรงนั้นจะทำให้ที่ตรงนั้นอยู่ไม่ได้นะครับแต่ถ้าปรับภพภูมิเขาไปสู่ เส้นทางที่ดีขึ้นกว่านี้ ทำได้ผม ทำไปแล้วครับ เขาไปได้เขาไปแล้วนะครับแต่มันยังไม่ถึงเวลาของเขาเข้าใจเนาะ
ครับ ครับ
แต่ความมืดมาไล่ที่ก่อนจะมาครอบงำเขาก่อนเนี้ย
อืม
เพื่อสร้างอำนาจเนี้ยจะทำให้เขาอยู่เป็นสุขแล้วบางส่วน พวกเขาอาจจะตก เป็นทาสของพวกเรานี้
อืม
มันถึงต้องช่วย
ครับ
แล้วพี่ก็ ไปอธิษฐานตอนนั้นก็ลอยตัวขึ้นอธิษฐานแล้วก็เหมือนส่งพลังทางจิตนะ ไปต้านพลังทางมืดเงี้ย มืดมันครอบมาเต็มเลยนะเหมือนกับเราเคยเห็นไหมเวลาท้องฟ้ามืดมนเหมือนมีก้อนเมฆอะไรปกคลุมโอ้
อืม
อิทธิพลความมืดเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นเลยนะ
อ๋อครับ
แล้วทีนี้ ส่งพลังแสงบุญบารมีแสงทิพย์ ก็ใช้บุญญาฤทธิ์ทางจิต ส่งไปครั้งหนึ่งอะ ตึ้ม ส่งไปไม่มีผลอะไร ไม่มีผลอะไรต่อนั้นเลย
ครับ
ส่งไปครั้งที่สอง อึบ ก็แค่แบบไม่สลายแค่แบบขยุกขยิก
อืม
กลุ่มก้อนเมฆขยุกขยิกขยุก
ครับ
แล้วทีนี้ ส่งไปครั้งที่สาม กำหนดจิตดีๆส่งไปครั้งที่สาม สลายเลยปุ๊บ
อืม
สลายปุ๊บ จากท้องฟ้ามืดมนกลายเป็นแสงสว่างจ้า
อืม
ผู้คนก็ดีใจ เณรน้อย
พอนึกภาพออก
เณรน้อย
อยู่ครับ
จะพูดว่าเณรน้อยเส้าหลินก็ได้ครับ
<chuckles>
ก็ดีใจแล้วก็เหมือนหลวงพ่อหลวงอะไรที่บวชที่นั่น ท่านก็ดีใจท่านก็อะไรโอ้ ตรงนั้นอ่ะที่ผมสังเกตก็จะมีเหมือนศาลอะไร เกี่ยวกับเหมือนศาลพระภูมิด้วยนะ
ครับ
ที่ผมแต่มันก็ไม่คล้ายศาลพระภูมิเจ้าที่เหมือนของเรา มันจะเป็นไปทาง
ศาลเจ้ายิ
จีน
อ๋อศาลเจ้าจีน
ใช่ แต่ทรงจะเหมือนของเรา เออ
อ๋อครับ
เหมือนเป็นที่เคารพบรรพบุรุษอะไรสักอย่างอ่ะ
ครับอืม
แต่ตอนที่ผมส่งพลังไปครั้งที่3อ่ะ โอ้ผม พลังงานอะที่ใช้มันเยอะ แล้วจิตผมมันแบ่ง จิตผมมันแบ่งไปทำหน้าที่อ่ะ มันไม่ได้ไปแค่จิตเดียว นะครับ พลังงานส่วนนี้มันใช้เยอะ ท่านทั้งหลายพวกหลวงพ่ออะไร ทางจีนนะครับ ทางมหายานเณรน้อยก็วิ่งมาประคับประคองมาอะไร แต่ก็ยังไม่ถึงต้องประคับประคอง ผมว่า อย่ามา
อือฮึ
อย่ามามันยังไอ้นี้อยู่ ยังมีผลอันตรายอยู่
ครับ
เพราะว่ามันเพิ่งสลายไป มันอาจจะมีอะไร มันก็มีจริงนะ
อือฮึ
ทีนี้ก็ กำหนดจิต ใช้พลังไปสลายครั้งหนึ่งมันมีแบบเศษเสี้ยวอะไรที่มันพยายามที่จะเกาะ กับหลวงพ่อเณรน้อยเหล่านั้นนะ
ครับ
มันต้องสลายหมดนะครับ ตอนนั้นผมรู้สึกว่าทางจิตผมรู้สึกพลังงานผม มันใช้ไปเยอะมันน้อย จากลอยลอยอยู่นะ
ครับ
ลอยลอยอยู่ตกลงมา แต่ตกมาไม่ใช่ตกแบบ หมดสภาพนะ ตกมามือยันแบบยันดินนะ
ครับ
แล้วก็เข่าทรุดกับดินอย่างเงี้ย แบบ
อือฮึ
เข่าแบบตั้งแบบชันอ่ะ แล้วก็ประคับตัวเอง แล้วทีนี้ก็ ผมก็บอกว่าโอกาสหน้าได้เจอกันอีกนะ วันนี้ขอกลับก่อนมีธุระแค่นี้ อืม อืม มึงคือพวกเขาอยากเจอผมอยากมาคุยอะไรผมแต่ผมไปได้ขนาดนั้นเพราะมันต้องมีอะไรต่อมันต้องกลับ ไปทำหน้าที่ต่อแล้วก็เข้าร่างนะครับ งานทางจิตวิญญาณมันซับซ้อนมันลึกลับนะครับ บางทีอะบางสิ่งบางอย่างมันใช้พลังงานเยอะนะครับ ก็
หลังจากนั้น มิติที่เขาอยู่หรือภพภูมิที่เขาอยู่ก็ไม่มีความมืดมาอีกใช่ไหมครับ
ไม่มี อยู่ โอ้ตั้งหลายปีแล้วเรื่องนี้
ครับ
โอ้เขาก็อยู่ บางท่านบางอะไรก็ปรับภพภูมิได้หมดไปแล้วแหละ
ครับ
ไปเกิดเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นเทพเซียนแล้วล่ะ ไปเกิดสวรรค์หรือสุคติภูมิบำเพ็ญพรตหรือ
อ๋อ
แล้วไปสู่นิพพานต่อแล้วแหละ
ครับ
แต่เท่าที่พี่รู้มานะ ก็ไปได้เยอะแล้วนะไปสู่ไปบำเพ็ญต่อ
ครับ
ส่วนมากจะ มาในแนวของพระโพธิสัตว์เยอะ
อ๋อ
แต่ยังไม่เข้านิพพานแต่ถ้ามีความเชื่อ
ครับ
ของเทพเซียนจะบำเพ็ญเป็นเทพเซียน ต่อก็เหมือนเทพเทวดาสวรรค์เรานี่แหละ
ครับ
แต่ทุกท่านจะบำเพ็ญในแนวทางของพระโพธิสัตว์มากกว่า
ครับ ทางมหายานใช่ไหมครับพี่โต
ใช่ พวกเขานั้นก็ไหว้ขอบคุณผมนะ ไอ้นี่อย่าอาจจะดูแบบ หน้าแบบ หลงตัวเองแต่มันไม่ใช่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับในสิ่งที่ทำมันมีอะไรเยอะกว่านี้แต่ผมพูดไม่ได้หมดนะครับ ผมก็ไหว้กลับผมก็ต้องกลับแล้วอย่างเงี้ยผมก็ กลับก็วาร์ปกลับเลยปุ๊บหายเข้าร่าง ผมก็เปิดตาเลยสักพักอ๋อ พิจารณาดูโอ้โหแต่ตัวผมเองอะ สภาวะร่างกายผมเองมันระบบหัวใจทำงานแบบแปลกมันตุบตุบตุบเหมือนกับมันมีผลกระทบต่อร่างด้วย เพราะใช้พลังงานเยอะใช่
มัน ยังหอบอยู่ใช่ไหมครับประมาณนั้นไหม
มันเหนื่อยมันไม่เชิงเหนื่อยอย่างเงี้ยแต่มัน
เหนื่อย อ๋อ
ภาวะมันไม่ปกติมันเหมือนพลังอัดจิตเข้าร่างปุ๊บ
ครับ
พลังงานมันไม่สมดุลอ่ะ
ครับ
มันไม่สมดุลเหมือนปกติอ่ะ
ยังปรับไม่ได้
ยังปรับไม่ได้เพราะว่าเราใช้พลังงานทางจิตเยอะอะ
ครับ ครับ
มันเลยทรุดแบบเหนื่อยๆหน่อยเพลียๆหน่อยก็หลับต่อกว่าจะหลับต่อได้ก็ชั่วโมงกว่าครับ มันต้องปรับพลังงานทำจิตใจวางจิตวางอะไร สร้างพลังงานปรับสมดุลในร่างกายกว่าจะดีขึ้นก็โอ้โหใช้เวลาหลายวันนะครับเพราะว่าการทำงานทางจิตผลกระทบมีต่อกายสังขารไม่ใช่ไม่มีมีมากนะครับ ใครทำแบบไม่เกิดอะไรขึ้นต่อกายสังขารไม่เสื่อมนะครับทั้งมวลกรรมทั้งกระแสกรรมทั้งไปช่วยใช้บุญบารมีช่วยอะไรมันมีผลกระทบต่อร่างมนุษย์เรา
อืม
ตลอดอยู่ที่เราจะเสียสละไหมนะครับแต่ถ้าบอกว่าไปทำโอ้แข็งแรงการทำงานทางจิตช่วยเหลือ ในปัจจัยเหล่านี้ครับ ร่างกายไม่มีใครแข็งแรงมันต้องแลกนะครับมันต้องแลกในการสร้างบุญมีเพื่อช่วยส่วนรวมนะครับ ถ้าใครไปช่วยใช้พลังใช้อะไรเงี้ยไม่มีผลกระทบเงี้ย หลงนะครับ หลงมโนจิต เหมือนกับเป็นตุเป็นตาแล้วครับ
ครับ
ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ
ครับ สวัสดีครับ